วันนี้เป็นวันครอบครัวครับ ผมมาที่หน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นมาดูงานสืบสานประเพณีสงกรานต์วิถีไทยบ้านขอนแก่น ใครบอกว่าเงียบ ดูครับ นี่มี การก่อเจดีย์ทราย น่าจะ มีเจดีย์ทรายจากอำเภอต่างๆนะครับทั้ง 26 อำเภอ ที่เป็นเจดีย์ทรายของอำเภอชุมแพครับ จาก1ใน 26 อำเภอของจังหวัดขอนแก่น นี่เป็นเจดีย์ทรายของอำเภอโคกโพชัยครับ โคกโพชัย นี่เป็นของอำเภอหนองเรือ เจดีย์ทรายของอำเภอน้ำพองครับเป็นพระธาตุขามแก่น ปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวขอนแก่นนะครับของอำเภอน้ำพอง ติดกับอำเภอน้ำพองก็เป็น ของอำเภอบ้านไผ่ครับ บ้านไผ่นนเป็นสีชมพู หนองสองห้อง ที่หน้าศาลากลางนะครับยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมอย่างต่อเนื่องครับ ผู้คนส่วนใหญ่ก็คงจะไปที่ถนนข้าวเหนียวนั่นแหละครับไปที่ถนนศรีจันทร์เพราะว่าในช่วงเวลา 19 นาฬิกาหรือทุ่มตรงครับก็จะมีการเล่นคลื่นมนุษย์เป็นวันที่2ครับที่บริเวณถนนศรีจันทร์แต่เรามาที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นครับ ผมมาเห็นคุณแม่สองท่านนะครับเนาะมานั่งเฝ้า <laughs> มาสวัสดีครับ มาจากไหนเนาะครับเนี่ย
ค่ะกับมาตามอำเภอเปียน้อยจ้ะ
มาเพื่อ
มาเพื่อ มีความสามัคคีนะคะมาสร้างเจดีย์ไส้นะคะท่านนายอำเภออบตทั้งสี่แห่งนะคะอำเภอเปียน้อยเป็นอำเภอเล็กๆแต่ว่ามีความสามัคคีกันสูงนะคะ
ครับผม
แต่มาตบตบตบด้วยมือนะ
พอเขาซอยกันจังไหนก็ครับเนี่ยเอา
ซอยกันก็คือขนทรายกลับไปก็ตบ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 
อ๋อครับนี่เป็นอันดับ3ครับก่อเจดีย์ทรายจากอำเภอ หนองเรือครับหนองเรือครับ หนองเรือครับได้อันดับ3อำเภอเวียงเก่าของเฮาได้ที่2กะบ่เป็นหยัง เอาขอเสียงดังๆพี่น้องเวียงเก่าแน่ ฟ้อนพร้อมฟ้อนพร้อมแม่ฟ้อนพร้อมเอาที่2ก็ต้องฟ้อน <laughs> ฟ้อนได้ดอกฟ้อนได้ดอก <laughs> แน่นอนบ่ครับได้ที่2กับฟ้อนได้ดอก บ่เป็นหยัง การประกวดก่อเจดีย์ทรายครับที่1จากอำเภอแวงใหญ่ครับ สวยงามครับจากอำเภอแวงใหญ่ได้อันดับ1ครับ